สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเต้ยครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Iron Chef Table นะครับ อยู่แถวทองหล่อนี่เอง
ดาวน์โหลดและเปิดแอป OpenRice จาก App Store หรือ Play Store กดที่ช่องค้นหาร้านอาหาร พิมพ์ชื่อร้านอาหารที่ต้องการจะบุ๊กมาร์ก เลือกร้านและสาขาที่ต้องการ กดบุ๊กมาร์กที่มุมขวาบนเพื่อเก็บไว้เป็นร้านโปรดในดวงใจ
และวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูเด็ดของร้านกันเลยค่ะ เมนูแรก ทูน่าซ่อนแอบ เป็น bluefin tuna เสิร์ฟมาในรูปร่างมะเขือเทศ ทานพร้อมสารพัดผัก ถือได้ว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม เมนูที่ 2 Lobster Bisque Egg Pudding เป็นไข่ตุ๋น lobster ที่มีเนื้อเนียนนุ่มเด้งดึงน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม เมนูที่ 3 โฟกาลอสนีตับห่านจากฝรั่งเศส และเนื้อ Aussie Angus tenderloin top up ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลดำช่างเข้ากันเข้ากันค่ะคุณผู้ชม ส่วนเมนูที่ 4 Skillet Greek Sea Bass ปลากระพงจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ช่างน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม และมาถึงเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูของหวานก๋วยเตี๋ยวเครปเสิร์ฟมาพร้อมเครื่องพวงปรุงรสเพิ่มลูกเล่นให้ดูสนุกสนานน่าทานยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม
และตอนนี้ผมกำลังอยู่กับเชฟกระทะเหล็ก เชฟอาร์ตครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟประสบโชคตระกูลแพทย์หรือเชฟอาร์ตเป็นเชฟกระทะเหล็กอาหารเอเชียแนวผสมผสาน เป็นเชฟที่สร้างสรรค์ผลงานทางด้านอาหารแบบร่วมสมัยออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเชฟอาร์ตครับ
ครับผมมีหลายอย่างครับ เรามาเริ่มที่จานแรกสลัดทูน่าซ่อนแอบ
ทูน่าซ่อนแอบเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับผมจุดเด่นของเขาเนี่ยจะมี ทูน่ามีมะเขือเทศ แล้วก็เมื่อกี้ที่ฉีก balsamic เข้าไปเพื่อที่จะให้รสชาติเขาเนี่ยกลมกลืนกับสลัดที่คลุกมากับผักสลัดอยู่ที่อยู่รอบๆในบนจานนี้
ครับ
ทูน่าจะหายไปแต่จริงๆแล้วอ่ะ จะอยู่ข้างในมะเขือเทศที่อยู่ตรงกลางนะครับก็
อ๋อ จานนี้นะครับ การชูวัตถุดิบหลักของอาหารนะครับ คือปลาทูน่าเนี่ยโดดเด่น แล้วตัวเปลือกมะเขือเทศที่เป็นเยลลี่นี่นะครับ ก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก โหสุดยอดเลยครับผม
ครับ
อันนี้ต้องยกนิ้วให้เลย เชฟอาร์ตครับ เมนูที่2เป็นอะไรครับผม
ครับผม เมนูนี้ชื่อว่า ไข่ตุ๋น Canadian Lobster นะครับ
ว้าว
เป็นไข่ตุ๋นที่มีรสชาติของ lobster bisque อยู่
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีเนื้อ lobster อยู่ในนั้นด้วยที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเปลือก lobster เนี่ยเพราะว่าเปลือก lobster เนี่ยถูกเผามานิดนึง liquid nitrogen เนี่ยก็จะ ทำปฏิกิริยากับน้ำร้อนข้างล่างก็จะได้กลิ่นอ่อนๆของเปลือก lobster เผา
แค่คำแรกมันสุดยอดมาก เนื้อไข่เนี่ยมันเนียนนะ มัน creamy มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของตัวโฟมที่เป็น lobster bisque เนี่ยนะครับ มาทำเป็นโฟมเนี่ย มันทำให้มีความรู้สึกว่ามันลื่นนะฮะ แล้วก็ละมุนลิ้น คอร์สต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรครับเชฟอาร์ตครับ
ครับผมจานนี้นะครับเรียกว่าฟัวกรา rossini ก็คือเป็นสเต็กจะมีฟัวกราวางอยู่ sear ฟัวกราแล้วเสร็จแล้วก็เป็นทรัฟเฟิลนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น mango ketchup มีความเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าเราจะเพิ่มความเผ็ดเข้าไปมี spice เข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อ ปกติผมทานฟัวกราได้ไม่เยอะนะครับ มันจะเลี่ยนคุณผู้ชม แต่พอมีตัว mango ketchup ลงไปเนี่ยมันทำให้ลื่นขึ้น ความเก่งของเชฟนะคุณผู้ชม อยู่ที่ตรงนี้เขาจะทำให้เราเนี่ยเจริญอาหาร ครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เต้ยก็อยู่กับเมนูปลา skinless sea bass นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
คือมันครบไปหมดอะคุณผู้ชม คือปลาเนี่ยนะครับมาจากยุโรปนะครับในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการชูวัตถุดิบหลักของจานนี้เลยคุณผู้ชม ปลามีความสดนะครับ แล้วก็เนื้อหวานนะครับ ก็มาเจอกับเนื้อปูนะครับ มันสุดยอดมากอะเชฟอาร์ต และเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูของหวานนะครับ มันของหวานยังไงอะเชฟ
มันก็คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับทำมาจากแผ่นเครปใต้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีวิปครีมอยู่มันก็จะมีไอศครีมซึ่งก็จะทำออกมาในรูปแบบต่างๆความสนุกของ ตัวก๋วยเตี๋ยวเครปเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้ก็จะมีเครื่องปรุงอยู่แล้วใช่ไหมครับเครื่องปรุงต่างๆ
ครับ โอ้คุณผู้ชมตายตายตายเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเลยคุณผู้ชมของหวานที่เป็นก๋วยเตี๋ยว มันลงตัวไปหมดอ่ะคุณผู้ชมประทับใจมากเลยเชฟ
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับงาน Bangkok Gourmet Festival ภายในงานจะพบกับเชฟระดับมิชลินสตาร์และสุดยอดเชฟจากเมืองไทย อีกทั้งร้านอาหารสไตล์ fine dining ร้านเบเกอรี่ชื่อดัง และเครื่องดื่มนานาชนิด เทศกาลอาหารเต็มรูปแบบครั้งแรกของเมืองไทย Bangkok Gourmet Festival มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ ช่วง Bangkok Gourmet Festival นะคะ
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ห้องอาหารแชมบายชองมิเชลโลลอง เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารเขาเนี่ยพิเศษ
ดีจังเลย
แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่าที่อื่นยังไงไปเดี๋ยวเราไปทานกันครับ
ไปค่ะคุณผู้ชม